การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี Welcome to ฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร School. 欢迎大家来到ฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร中学。
ยินดีต้อนรับนายเด่นกวี ศรีอ่อนจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ แนวทางการพัฒนาสถานศึกษา ของท่านผู้อำนวยการเด่นกวี ศรีอ่อนจันทร์ กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมสนับสนุนให้นำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ กลยุทธ์ที่ 2 เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 4 ยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาศักยภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา หลักยึดในการปฏิบัติงาน ยึดสองหลักสี่ร่วม สองหลักได้แก่ 1. หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. หลักธรรมาภิบาล สี่ร่วมได้แก่ 1. ร่วมคิด 2. ร่วมปฏิบัติ 3. ร่วมรับผิดชอบ และ 4. ร่วมภาคภูมิใจ โรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร เป็นโรงเรียนมัธยมระดับตำบล ตั้งอยู่เลขที่ 139 หมู่ 1 บ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2519 ให้ชื่อว่า โรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร มีพื้นที่ 47 ไร่ 3 งาน เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายแบบสหศึกษา และมีการเรียนหลักสูตรทวิศึกษาในระบบชั้นม.ปลาย ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีนายเด่นกวี ศรีอ่อนจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวณัฐพร ภูธง รองผู้อำนวยการ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 รวม 238 คน ผลงานและความภาคภูมิใจดีเด่นของโรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ พุทธศักราช 2567 ระดับผ่านดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นางสาวณัฐพร ภูธง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารแบบมีส่วนร่วม ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ครูและนักเรียนได้รับรางวัลชมเชยอันดับที่ 2 ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 9 งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดพุทธวราราม วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ผลการคัดเลือกบุคคลต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นางสาวปุริมปัตคำลำเภา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และนายคริสมายัน ภูสอดเงิน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวณัฐพร ภูธง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายคริสมายัน ภูสอดเงิน นางสาวปุริมปัตคำลำเภา ได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 โรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องการพัฒนาผู้เรียนสู่ทักษะอาชีพ ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้นวัตกรรม PTCM Model ในการคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2564 ระดับภูมิภาค และในปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่องการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ด้วยกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ โดยใช้ PTCM Model ผลการสอบโอเน็ต ระดับม.3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ระดับม.6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ครูและนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเรียงความร้อยถ้อยคำสู่ดวงใจ ประเภทภาษาไทย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทภาษาอังกฤษ ระดับเขต ตรวจราชการที่ 12 โรงเรียนฟ้าแดดสูงยางวิทยาคาร มีผลการประเมินการปฏิบัติงาน ด้านแผน ด้านการเงิน ด้านการบัญชี และด้านพัสดุ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ระดับดีมาก ได้รับคะแนนเต็ม 100 คะแนน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง และเหรียญทองจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 8 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง นางสาวเนตรนภา วิเชียร ได้เป็นตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมประกวดแข่งขัน To Be Number One Idol เยาวชนต้นแบบเก่งและดี ปีที่ 14 2 ปีซ้อน
ความประพฤติอย่างสมควรกัน ลูกฟ้าแสดเหมือนแดดเต็มฟ้ากล้าเหมือนตะวัน เปล่งรังสีไม่มีวันหมดสิ้นไป งามดวงตราพระธาตุยาคูคู่ดวงตะวัน บอกศักดิ์ศรีดำรงมั่นคู่ฟ้าเมืองไทย รางวัลดีเด่นต่างเป็นพยานว่างานก้าวไกล พวกเราเทิดไว้ชาติศาสน์กษัตราแสดฟ้ายืนยง พวกเราเทิดไว้ชาติศาสน์กษัตราแสดฟ้ายืนยง พวกเราเทิดไว้ชาติศาสน์กษัตราแสดฟ้ายืนยง